คนที่ชอบคิดถึงอดีตไม่รู้จบจะทำให้จิตใจวุ่นวาย วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น สลัดก็ไม่ออก ต้องรู้จักทำความเข้าใจว่าคิดไปแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ให้มันเป็นครูสอนใจเราและนำมาเป็นบทเรียน โดยไม่ต้องเอาคมมีดแห่งอดีตมากรีดแทงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เท่านั้นสำคัญที่สุด อนาคตของเราจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้เท่านั้น เวลานี้ นาทีนี้ เราสามารถลิขิตชีวิตของตัวเองได้ ให้มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ความสุขแบบถาวรในโลกนี้ไม่มีอยู่จริงๆ มีแต่ทุกข์มาก ทุกข์ปานกลาง ทุกข์น้อย แต่ที่เราเห็นว่ามีความสุขนั้น มันเป็นเพราะความทุกข์เบาบางลงไป ถ้าเราไม่รู้จักการดับทุกข์ ก็อาจจะทำให้สติแตกได้ การดูจิตไม่ใช่การไปห้ามปรามหรือบีบบังคับ เพราะจิตเองก็ตกอยู่ในสภาพกฎของไตรลักษณ์อยู่แล้ว เราแค่ไม่เข้าไปรับเอาเรื่องราวกับมัน เพียงแค่มองให้เห็นว่าจิตนี้ปรุงแต่งอยู่ ให้ดูมันแล้วก็ผ่านไป ไม่ต้องไปยึดถือ วิธีการนี้จะทำให้เราไม่เป็นทุกข์ การมีสติรู้สึกตัวอย่างทั่วถึง คือการเห็นตัวเรา เห็นความรู้สึกตัวเคลื่อนไหว มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ดูให้เห็นธรรมะนั่นเอง จะพูดหรือจะคิดสิ่งใดก็ให้รู้สึกตัวอยู่เสมอ ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวแล้ว โมหะก็จะเข้ามาแทนที่ ทำให้เราหลงไปตามอารมณ์หลากหลาย ถ้าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความคิดเมื่อไหร่ เราจะไม่เห็นความคิดจริงๆเลย เพราะมันปรุงแต่งมากมายวุ่นวายไปหมด ทางออกที่ดีที่สุดคือเฝ้ามองอยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันก็จางหายไปเอง เปรียบเหมือนกับเวลาที่เรานั่งดูกระแสน้ำที่ไหลริน เย็นฉ่ำ แต่เราก็คงจะไม่กระโจนลงไปหามัน เราก็ไม่เปียกและไม่เดือดร้อน จงเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ เพราะชีวิตมีแต่ความไม่แน่นอน เรามีหน้าที่แค่ดู รู้ เห็น ตั้งหลักและมีสติเท่านั้น ความรู้ทางโลกนั้น เราเรียนเพื่อใช้ทำมาหาเลี้ยงชีพ แต่เมื่อถึงวันตายก็ไม่ได้มีโอกาสใช้มันได้อีก แต่ความรู้ทางธรรมจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ การเรียนรู้กายใจคือชีวิตจริง ต่อให้เรารู้อะไรรอบตัวมากมายเท่าไหร่ก็ไม่สู้รู้จักตัวตน แล้วจะพบว่าตัวตนนั้นไม่มีอยู่จริง ร่างกายนี้เป็นเพียงสิ่งที่เรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวก็เท่านั้น ชีวิตคือการเรียนรู้ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เราสะเทือนใจ ก็ขอให้คิดว่ามันเป็นบทเรียน เราเรียนรู้ได้ไม่มีวันจบ ว่ากันว่าคนฉลาดจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น แต่คนโง่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตนเอง ในบางครั้งมีคนเตือนเราแล้ว แต่เพราะขาดวิจารณญาณ ขาดเหตุผล เลยทำให้เราผิดพลาดกับเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ดูอย่างเช่นคนเมา เมาแล้วก็ชอบหาเรื่องทะเลาะกับคนอื่น แต่พอหายเมาก็คิดได้ พอเมาอีกก็กลับไปเป็นอีก ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเริ่มแก้ที่ต้นตอของมัน จะไม่มีใครช่วยเราได้เลยถ้าเราคิดเองไม่ได้ คนเราต้องคิดให้ได้เพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน ถูกเลี้ยงดูมายังไง ถ้าเรามีความคิดที่ดีมีระบบระเบียบ ต่อให้เกิดเป็นลูกขอทานก็กลายเป็นเศรษฐีได้ หากเมื่อใดที่ผิดหวัง ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองจมลงไป อกหักแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หาย คราวหน้าก็บอกตัวเองให้เลือกดีๆ ให้ดูแลให้ดีกว่านี้ ให้ใจร้อนน้อยลงหน่อย หรือหากเป็นหนี้ ก็จงเตือนตัวเองว่าให้ใช้อย่างประหยัดเข้าไว้ จะซื้อของแพงก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองดู ว่าจำเป็นกับการดำรงชีวิตไหม จงเอาประสบการณ์มาเป็นบทเรียน คิดให้เป็นกุศล คนที่จะประสบความสำเร็จต้องรู้จักกระตุ้นตัวเองตลอดเวลา เพราะถ้ามัวท้อกับชีวิตจะทำให้เราเสียโอกาส คนที่เรียนรู้ธรรมะต้องรู้ให้ได้ว่าศาสนาพุทธสอนอะไร หัดปล่อย หัดวาง ไม่ผูกใจโกรธ หัดมองคนในแง่ดีเสียบ้าง และทำจิตใจของตัวเองให้ดี นิสัยอะไรที่มันไม่ดีที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงยาก ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ ทำมันซ้ำๆ ในวันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนได้เอง ต้องไม่ไปแก้ที่คนอื่น ไม่บังคับให้คนอื่นทำให้ถูกใจเรา ต้องแก้ที่เราเท่านั้น เวลามีเรื่องให้ไม่สบายใจ เราก็มักจะพุ่งความสนใจไปที่เรื่องนั้น โดยลืมอะไรดีๆในชีวิตเราอีกหลายอย่าง เช่น เวลาเราตกงานก็กลัวว่าตัวเองจะอดตาย กลัวว่าจะมีหนี้สินท่วมหัว แต่เราไม่ได้มองเลยว่า แขนขายังอยู่ครบ ร่างกายก็ยังแข็งแรง วิชาความรู้ก็มี มีคนที่ลำบากกว่าเราไม่รู้เป็นกี่เท่า เราดีกว่าเขาตั้งมากมาย จะไม่มีทางทำมาหากินได้เลยหรือ เวลาทุกข์ เราก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์จนลืมใช้สติปัญญา เวลาที่คนอื่นเป็นทุกข์เราแนะนำได้ แต่พอเจอกับตัวกลับทำอะไรไม่ถูก มัวแต่คิดถึงอดีตและอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย สิ่งดีๆมีอยู่ในตัวเราตลอดเวลา แค่ลองมองหาดู อย่าให้สิ่งดีๆที่ว่านี้มันสูญหาย จนทำให้เรารู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ชื่นชมมันให้เต็มที่ สมัยก่อนที่บ้านเมืองยังไม่เจริญนัก เราก็อยู่กันอย่างสุขสงบดี แต่ในปัจจุบันวิ่งพล่านหาแต่วัตถุ ก็ยิ่งหาความสงบสุขได้ยาก อย่างเวลาเล่นเฟซบุ๊ก ถ้าเล่นอย่างไม่มีสติจิตใจก็จะไม่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเอง และตกเป็นทาสของวัตถุได้ เราควรเล่นเท่าที่จำเป็น หาประโยชน์กับมันแต่พอดีและอย่าไปลุ่มหลง ควรจะหันกลับมาอยู่กับตัวเองเสียบ้าง สมาธิและปัญญาจะได้เกิดขึ้นมา การมีชีวิตอยู่ได้ด้วยความหวัง เช่นหวังว่าสักวันหนึ่งจะรวย จะมีโชคลาภ จะได้เจอคนรักที่ดี หวังอีกเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง แต่แก่นแท้ของความจริงแล้วส่วนมากไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสมหวัง เพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นตามที่หวัง เนื่องจากโลกนี้มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ระยะหนึ่ง แล้วที่สุดก็ต้องแตกสลายไป การมีชีวิตอยู่เป็นของชั่วคราวไม่มีสิ่งใดถาวร และเมื่อทุกสิ่งในชีวิตไม่ได้เป็นของที่แน่นอนแล้ว ก็จงอย่าไปหวังอะไรให้มากนัก จงเผื่อความผิดหวังเอาไว้ด้วย ในบางครั้ง การที่เราได้มาในสิ่งที่อยากได้อยากมี ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเสียทีเดียว บางคราวก็ยังเป็นการเพิ่มภาระอีกต่างหาก ทำให้เหนื่อยตลอด เช่น อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ก็ต้องทำงานหนัก ต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ จนบางทีก็เกินกำลัง ต้องแลกกับเวลาที่ควรจะได้มาอยู่กับคนที่เรารัก แล้วอย่างนี้ บ้านหลังใหญ่ให้ความสุขกับเราจริงๆหรือ เรามีบ้านเพื่อเอาไว้พักผ่อน กิน นอน กันแดดกันฝน หรือแท้ที่จริงแล้ว เพราะเราอยากตอบสนองกิเลสของเรา อยากโอ้อวดให้คนยอมรับนับถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต เพียงเท่านี้หรือเปล่า อันความสุขนั้นถือเป็นนิสัย ทัศนคติและวิธีคิดของคนที่มีความสุขต้องมีศรัทธาในตัวเอง ต้องนับถือตัวเอง ไม่วัดด้วยเงินหรือรูปกายภายนอก หรือแม้กระทั่งยศถาบรรดาศักดิ์ มีความสุขตามสภาพ ไม่ยึดติดกับวัตถุและชื่อเสียง การมีเงินนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจ ต้องหาเงินมาให้ถูกทางและใช้ให้เป็น ใช้เพื่อทำบุญ ใช้เพื่อเพิ่มสติปัญญา เพิ่มความสุขและความอบอุ่นในครอบครัว เงินนั้นสามารถอำนวยความสะดวกให้เราได้ แต่ไม่สามารถซื้อจิตใจที่มีความสุขที่แท้จริงได้ จิตใจนี้เราต้องฝึกเอาเอง มันเป็นความสุขที่เย็นยิ่งกว่าและมั่นคงยั่งยืน ความสุขมีมากมายรอบตัวเรา เช่นการที่ได้ชื่นชม ได้เห็น หรือได้ยินเสียงรอบข้าง เช่น เห็นน้องแมวหน้าตาน่ารัก เห็นนกเสียงร้องไพเราะ เห็นดอกไม้เบ่งบานอยู่ริมถนน จนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ หรือในบางครั้งเห็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือคนที่ลำบาก แล้วเราเกิดมีโอกาสได้ช่วย ก็ทำให้รู้สึกอิ่มเอม สุขใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น รอบตัวเรานั้นมีความสุขแอบซ่อนอยู่มากมาย ขอแค่ลองมองในแง่ดีก็จะหาพบได้ง่ายๆ คนเราพอแก่ตัวลงร่างกายก็เสื่อม ความแข็งแรงของร่างกายก็ลดลง แต่ในทางตรงกันข้าม ความคิดความอ่านประสบการณ์ต่างๆ นับวันก็ยิ่งเจริญไปข้างหน้า ถ้าอยากเป็นคนแก่อย่างสง่างาม เราก็ต้องรีบพัฒนาตัวเองให้ทันโลก ให้รับรู้ ให้แข็งแรงและมีความสุข รวมถึงเป็นภาระให้น้อยที่สุด หมั่นดูแลร่างกาย อาจจะออกกำลังกายหนักเบาตามกำลังของตัวเอง แต่งเนื้อแต่งตัวก็ให้ดูสะอาดเรียบร้อย แต่งให้ดูดีแต่ไม่สิ้นเปลืองและไม่ปล่อยตัวมากเกินไป หาอะไรทำแก้เหงา เลี้ยงหลาน อ่านหนังสือหรือปลูกต้นไม้ก็ได้ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข อาจจะไปพบเจอเพื่อนๆบ้าง เราทำงานมาทั้งชีวิต พอถึงเวลาพักผ่อนก็ควรหาความสุข หาความสนุกใส่ตัวบ้าง พอถึงเวลาก็เข้าวัดฟังธรรมเพื่อให้สงบและร่มเย็น คุยกับพระ คุยกับโยมที่มาวัด แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน และควรเตรียมตัวเตรียมใจเมื่อต้องจากโลกนี้ไป อย่ากลัวหรือตื่นตระหนก เพราะมันเป็นความจริงของชีวิต ต้องพร้อมรับมันด้วยความสง่างาม ทำใจให้สบายให้มีอารมณ์ขัน หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง ทำจิตใจให้ยืดหยุ่นได้และมีวินัยด้านสุขภาพ อยากอยู่นานก็ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย คนวัยทำงานก็ต้องรู้จักอดออม อย่าปล่อยให้ตัวเองหลงระเริงกับสิ่งที่มาหลอกล่อ อาหารมื้อหนึ่งจ่ายทีละพันสองพัน หรือข้าวกระเพราไข่ดาว สามสิบสี่สิบบาท ก็อิ่มอร่อยได้เหมือนกัน คุณค่าทางอาหารก็พอกัน นิสัยของการใช้เงินเองมันก็บ่งบอกความเป็นตัวเราด้วย เช่นบางคนไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ก็ใช้เงินเพื่อให้คนอื่นยอมรับ พอชีวิตมาถึงจุดหนึ่ง เราจะคิดได้ว่ารถแบบไหนก็ถึงจุดหมายเหมือนกัน กินอะไรก็อิ่มได้เหมือนกัน ต้องไม่ลืมที่จะเก็บเงินไว้เผื่อสำหรับตอนแก่และตอนเจ็บด้วย ถึงแม้คนแก่บางคนลูกหลานจะเลี้ยงดูได้ แต่ยังไงการใช้เงินของตัวเองก็สบายใจกว่า เป็นอิสระมากกว่า การใช้เงินเป็นอีกเรื่องที่ต้องระวัง การถูกยืมเงินเสียเพื่อนไปก็เยอะ บางทีอยากจะช่วย อยากจะอวดว่าเรามี พอโดนเข้าไปก็ปวดใจไปหลายปี เลิกคบกันไปเลย ใครที่ได้พบเพื่อนดีๆ จงรักษาเอาไว้ให้ดี เพื่อนดีๆ ให้มีในชีวิตแค่ สองถึงสาม คนก็พอแล้ว คุยเมื่อไหร่ก็ต่อกันติด เวลาเดินทางผิด เพื่อนที่จริงใจก็จะให้สติ ไม่ยุยงส่งเสริมไปในทางที่ไม่ดี ต้องเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่อิจฉากัน ไม่แอบทำร้ายกันลับหลัง และสามารถเล่าความลับให้ฟังได้ทุกเรื่อง ส่วนข้อนี้เรียกได้ว่าเป็นข้อเด็ด จงใช้ธรรมะในการแนะแนวสำหรับการใช้ชีวิต ธรรมะเป็นสิ่งที่มีข้อปฏิบัติ มีกติกามารยาท ช่วยตอบโจทย์ความทุกข์ได้เสมอ ธรรมะสอนให้เรารู้จักเย็น หยุด และยอม สอนให้เราครองตนไม่เบียดเบียนใคร และสอนให้มีสติเพื่อสู้กับปัญหา จงวางมือเมื่อถึงเวลา คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ พอถึงเวลาที่ตัวเองต้องก้าวลงจากตำแหน่งก็อาจจะรู้สึกว่าทุกข์ ตัวเองเคยสั่งการได้ เคยมีคนคอยเป็นมือเป็นเท้าก็หายไปหมด แน่นอนว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง จงอย่าจริงจังและยึดติดกับอะไร ยิ่งยึดติดกับอัตตามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ทุกข์มากเท่านั้น ไม่มีอะไรที่เราจะบังคับได้ เราห้ามแก่ไม่ได้ ห้ามตายก็ไม่ได้ จงอย่าเศร้าหมอง เรายังมีกำลังมีสมอง ยังทำประโยชน์ได้ วางมือและวางใจให้คนอื่นทำแทนซะ ลงจากตำแหน่งก็ยังเป็นที่ปรึกษาได้ แต่จงอย่าไปบงการ จำไว้ว่ายิ่งวางก็ยิ่งเบา เวลาว่างก็หาอะไรทำแก้เบื่อ ช่วยเหลือสังคมบ้าง เข้าวัดเจริญสติบ้าง ก็คุ้มมากแล้วสำหรับชีวิตนี้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้เราใช้เหตุผล คนทุกคนส่วนมากสามารถมีความสุขได้ในทุกช่วงวัย ชีวิตต้องเจอความทุกข์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว อยู่ที่วิธีจัดการและยอมรับมัน มันจะทำให้เราค้นพบความสุขไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ แม้เรี่ยวแรงจะลดน้อยถอยลง แต่ประสบการณ์และสิ่งต่างๆที่เราเจอมาในชีวิตก็เพิ่มพูน มีอะไรตั้งมากมายที่ไม่เคยทำ ไม่เคยมีเวลาให้กับมัน ก็ลองเอากลับมาทำดู เช่น ปลูกต้นไม้ ร้องเพลงตามสมาคม เลี้ยงหลาน หรือถ้ามีความรู้ก็อาจจะไปเป็นวิทยากร ไปเข้าวัดสงบจิตใจเพื่อให้รู้จักปล่อยวาง กรรมดีที่เคยทำจะส่งผลให้เราไม่ลำบาก แต่จงอย่าเป็นคนแก่ที่ไปบงการชีวิตใคร อย่าจู้จี้ขี้บ่น ลูกหลานไม่ได้ดั่งใจก็เอาแต่หงุดหงิด เศร้า ปล่อยวางไม่ได้ เชื่อไหมว่าคนแก่ที่อารมณ์ดีๆ มักจะมีคนอยากเข้าใกล้ อยากมาพูดคุยเสมอ จงรักษาใจให้ดีและมีสติ ผู้สูงวัยแทบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าร่างกายไม่ค่อยดีแล้ว เป็นทั้งความดัน เบาหวาน ไขมัน สารพัดโรครุมเร้า จึงเห็นว่าไม่สามารถหาความสุขจากร่างกายนี้ได้แล้ว จิตเริ่มสับสนวุ่นวาย เมื่อแก่ตัวก็อยากจะอยู่กับลูกหลาน อยากให้มีคนมาดูแล จิตใจไม่สงบ ฉะนั้นจงรีบหาที่พึ่งทางใจเถิด ดีที่สุดคือธรรมะ เพราะธรรมะจะช่วยฝึกจิตใจให้มีสติรู้ตัว ฝึกให้ยอมรับสภาพที่มันเป็นและคลายความทุกข์ได้ คนเราเมื่อมีอายุเข้า ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี จะรู้ดีว่ามีอะไรก็ไม่สู้มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดี ชีวิตมันก็แค่นี้ หาสุขภาพที่ดี หาใจที่สบาย สุขภาพดีก็ต้องมีความรู้เรื่องการกินการอยู่ให้ถูกต้อง จงทำชีวิตเสมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ดูว่าอะไรที่จำเป็นและมีค่ามากที่สุด ก็ทำสิ่งนั้นก่อน เตรียมตัวและเตรียมใจเมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง ไม่อาลัยอาวรณ์ต่อสิ่งใด จะต้องทิ้งทุกอย่างให้หมดไม่ต้องกังวล เพราะหากเราทำคุณงามความดีไว้มาก บุญก็จะติดตามเราไป สิ่งที่ถูกต้องของการทำบุญ การทำบุญนั้นต้องมีปัญญารู้จักความพอดีด้วย อย่าหลงมัวเมาในบุญให้มากนักจนทำให้เดือดร้อน อย่าเชื่อมากนักว่าถ้าทำบุญมากๆจะมีโชคดีสารพัด เพราะมันทำให้เกิดความโลภ จิตใจจะไม่สงบร่มเย็น การทำบุญด้วยความอยากตามกิเลสที่เราอธิษฐานเอา ถ้าเป็นจริงได้ป่านนี้พวกเราคงร่ำรวยและสุขสบายกันทั้งประเทศแล้ว การทำบุญที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือการเสียสละความยึดติดผูกพัน ให้ความอยากได้ ความโลภของเราลดน้อยและเบาบางลง ให้จิตใจร่มเย็นและมีปิติที่ได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ได้ช่วยเหลือสังคม ได้ส่งเสริมให้ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้สืบทอดธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป บุญนั้นมีอยู่แล้วในตัวเราไม่ต้องไปวิ่งหาก็ได้ แต่ต้องลงทุนด้วยแรงกาย ด้วยการฝึกจิตใจให้เกิดสติ สมาธิและปัญญา นี่ถือว่าได้มากที่สุด บุญที่ถูกต้องจะทำให้เราเกิดความสงบและสุขใจ เพราะเราจะรู้เหตุของทุกข์ รวมไปถึงวิธีการดับทุกข์ด้วย เราจะรู้เท่าทันว่าที่เรากลุ้มใจอยู่นี้ เพราะเราอยากได้อยากมี แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้หายไปเราก็เกิดเสียใจ เพราะหลงคิดว่ามันเป็นของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่เราสูญเสียนี่ถือว่าน้อยนิด เพราะอีกหน่อยเราต้องสูญเสียไปมากกว่านี้ ก็คือเมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง เราต้องยอมเสียแม้กระทั่งร่างกายของเรา แม้กระทั่งชีวิตนี้ เงินทองทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ หามาอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอดชีวิต ก็เอาไปไม่ได้สักอย่างเดียว สิ่งที่เอาไปได้มีแค่บาป บุญ กรรมดี กรรมชั่ว และธรรมะเท่านั้น ดังนั้น หมั่นทำจิตใจให้สงบเถิด ให้รู้เท่าทันการปรุงแต่งของจิต รู้ให้เห็นแล้วปล่อยวางมันออกไป ให้คิดทำการอะไรก็คิดอยู่ด้วยพื้นฐานของความสงบ แล้วจะผ่อนคลาย คนสมัยนี้ส่วนใหญ่เข้าวัดกันทำไม เข้ามาเพื่อขอหวย มาแก้บน มาให้พระช่วยดูหมอให้ หมดแต่เงินเปลืองเวลาไม่ได้ประโยชน์อะไร การมาวัดต้องมาเพื่อให้สงบจิตใจ มาเพื่อให้เรียนรู้เรื่องของจิต นั่นแหละสิ่งที่เราจะได้รับกลับก็คือความสุข อยู่กับธรรมชาติของจิต วางใจวางความคิดให้อยู่กับศีลและสมาธิ ปล่อยวาง วางความกลุ้มใจไปก่อน ให้เสียงสวดมนต์ดึงสติของเรา คนที่สงบ ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ก็อยู่ที่ใจ เพียงแต่หัดวางใจเอาไว้ให้ดีๆ บางคนนั้นไม่เคยแม้กระทั่งหันมาดูตัวเอง ว่าตนนั้นทำตัวให้สมกับวุฒิภาวะหรือเปล่า อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วยังมีเรื่องตบตีด่าทอ ยังแย่งลูกแย่งเมีย แย่งผัวชาวบ้าน ราวกับคนไม่มีสติรู้ตัว ไม่มีปัญญารู้คิด อายุขนาดนี้แล้วจะทำทำไม ทำแล้วมันสะใจ มันรู้สึกชนะ แล้วมันสุขหรือมันชนะจริงๆหรือ บางคนชอบโอ้อวดว่าตนเป็นคนที่มีธรรมะเพราะทำบุญบ่อย ใส่บาตรทุกวัน สวดมนต์เก่ง แต่ก็ไม่เคยทำให้ตัวเองสูงขึ้นเลย ยังคงตามใจตัวเอง แล้วผลจะตามมาอย่างไรก็ไม่รู้ มองตัวเองให้ดีว่าทำดีพอแล้วหรือยัง ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ไหม วางใจให้เย็น ไม่เอาแล้วความทุกข์ความยึดติดทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า กว่าที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากนัก กว่าที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นก็ยากมากเช่นกัน เราจึงต้องเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญกับชีวิตให้มาก ดีแค่ไหนแล้วที่ได้เกิดมาพบเจอกับธรรมะ จงอย่ารอช้าเพราะความตายมันใกล้นิดเดียว จะปล่อยให้ตายเปล่าไม่มีธรรมะติดตัวงั้นหรือ โอกาสจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยาก หรือถ้าหากตายไปแล้วได้ไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำลง ก็ทุกข์ทรมานแสนสาหัสไปอีก แต่ถ้าบุคคลใดที่จิตใจหมดจด ล้างกิเลสตัณหาได้หมดสิ้น ผู้นั้นก็จะหมดทุกข์ เข้าถึงที่สุดแห่งปัญญาแล้ว การเป็นชาวพุทธนั้น ถ้าไม่ฝึกทำตามนี้ก็ถือว่าชีวิตที่เกิดมาเสียชาติเกิด เพราะไม่ยอมรับเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่ชีวิตควรต้องได้รับ ทำนะ ก่อนที่จะไม่ได้ทำ ถ้าใครที่กำลังติดรสชาติของความสุขและหลงมัวเมาอยู่ จงรู้ไว้เถิดว่ากำลังประมาทในชีวิต เมื่อไหร่ที่ความทุกข์ที่หลบซ่อนอยู่แสดงตัวออกมา ชีวิตจะตกต่ำและย่ำแย่โดยไม่ทันได้ตั้งตัว ทำให้เสียเวลาเสียอนาคตไปอีก อย่าคิดว่ามีชีวิตอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว ต้องพยายามหาวิธีพัฒนาจิตใจ ให้บังเกิดสติยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้ใจเราเป็นใจที่มีศักยภาพ เป็นจิตใจที่ประเสริฐยิ่งขึ้น เช่นการเริ่มต้นจากลองทำสมาธิให้จิตใจสงบ แรกๆนั้นเมื่อออกจากสมาธิจิตใจก็อาจจะวุ่นวายเหมือนเดิม แล้วขั้นต่อไปก็ลองฝึกที่สติปัญญา ให้มีความรู้ตัวอยู่เสมอ ฝึกบ่อยๆ แล้วจิตจะก้าวหน้าตามลำดับ พระที่แท้จริงนั้น คือพระอริยเจ้าผู้หมดกิเลสได้จริงๆ ไม่มีอัตตา นี่คือพุทธศาสนาโดยแท้ สมาธิที่ถูกต้องจะต้องเบาสบาย ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่สนใจในรูป รส กลิ่น เสียง หรือภาพนิมิตต่างๆ การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องจะต้องเป็นไปด้วยจุดประสงค์เพื่อความสงบและความฉลาด เพราะรู้เท่าทันชีวิตถึงแก่นแท้ จงบูชาสิ่งที่ควรบูชา สิ่งที่เราควรบูชามากที่สุดก็คือปัญญาที่ถูกต้องของตัวเราเอง หรือปัญญาที่ไม่เป็นทุกข์ จงพิจารณาให้เห็นว่าทุกอย่างในโลกนี้มีการเกิดขึ้น แปรปรวนและดับสลายในที่สุด ให้ยอมรับและวางมันลง การเกิดกับการตายคือธรรมะอันเดียวกัน ตอนต้นคือการเกิด ตอนสุดท้ายคือการตาย เป็นกฎเกณฑ์ของชีวิตที่ทุกคนจะต้องได้รับ ความสุขที่ยึดติดผูกพันในวัตถุสิ่งของทั้งหลายเป็นความสุขจอมปลอม ต้องดิ้นรนแสวงหาด้วยความเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้ความสุขนั้นมา ความสุขมีบ่อเกิดมาจากความทุกข์ ตัวเราเป็นต้นเหตุแห่งสุขและทุกข์ ฉะนั้นจงสร้างเหตุให้ดีความทุกข์นั้นจะได้ไม่เกิดขึ้น ความไม่ยึดถือคือความหลุดพ้น จะตัวเขาหรือตัวเราล้วนเท่าเทียมกันหมด จงมองชีวิตด้วยสายตาของผู้สงบและไม่ยึดถือ สรุปให้สั้นที่สุดคือ พระพุทธศาสนาสอนให้เรามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้อง รู้เรื่องของความทุกข์และวิธีการดับทุกข์ นี่คือแก่นแท้ของพุทธธรรม ศึกษาปฏิบัติตามนี้ ความทุกข์ใจก็จะหมดไป